สุขสวัสดิ์แปด วัดนาคนิมิตรนะคะ วัดนาคนิมิตร เดินชมวัดนาคนิมิตรกัน ตลาดวัดนาคนิมิตรนะคะ ของขายของกินเยอะมากนะคะทุกคน
เนี่ย เวลาพูดอ่ะแยกเว้นวรรคด้วย
พระพระแท้นะพอเวลาพิจารณาอย่างหลวงดูเนี่ย มันมีเพื่อน มันหุ้นส่วนกับเพื่อนเปิดแผงพระอยู่เองงามวงวาน นะแล้วมันได้มาเนี่ยไปแกะแกะ
ตลาดนาคนิมิตรกันนะคะ ตลาด ตลาดนาคนิมิตรนะคะ อาหารหลากหลายมากมายนะคะวันนี้ โอ้เพิ่งมาครั้งแรก มาดูว่ามีอะไรกินบ้าง วันนี้พามาเยี่ยมชมตลาดนาคนิมิตรนะคะ ของกินเยอะนะคะ มากมายหลายอย่าง ปรุงสดอาหารสดก็เยอะ ข้าวไข่ข้น ข้าวไข่ข้น
ซื้อก่อนครับเชิญเลยครับ
ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปขับดูขับไหนดู
ตลาดนี้ของกินเยอะมากนะทุกคนเราซื้อเต็มไม้เต็มมือกลับบ้านไปเลยเชียวนะคะ โดนัทโดนัท
เจ๊ก็ยังว่าหู ทาย ตายมันใส่แว่นหนาขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้งไอเอทั้งไอ้ตายเลยหนาเติบเลย
ไอเอก็หนา
ที่หายเดิน ทำกันวุ่นวายเลย
ปิดเปิดมาของเมื่อวาน
ไปแล้ว สองสามวันนี้วัน โอ้ยพันอย่าไปพูดถึงมันเลย
ตอนนี้เงิน
ไอ้นี่ไงพิเศษแล้วกันยายก็
ชุดละสี่สิบนะคะ
ชุดละสี่สิบเหรอ
ค่ะชุดละสี่สิบพร้อมน้ำจิ้ม
มัสมั่นเท่าไหร่
มันมันห้าสิบค่ะ อะไรดีคะ
สวัสดีครับ